สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ ยอดผักหวานป่านะครับ พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ของตำบลสางโศกเรา นี่ฮะพี่น้อง ดูยอดนะครับ เห็นไหมฮะ
ไปตั้งให้หนู
นะฮะสวยมากเลยครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ตามมาดูนะครับ อันนี้เรียกว่าผัก
ตั้งให้หนูถือ
นี่ฮะผักกำเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
นี่เรียกว่าผักกำนี่ พามาดูกัน นี่นะฮะ เป็นแถวเลยนี่ฮะนี่อันนี้ ผักกำนะฮะชุดนี้เรียกว่าผักกำแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าผักยอดฮ่องเต้นะหรือผักยอดฝอย ผักยอดนั่นเองนะครับ ยอดฮ่องเต้ นะฮะ อยู่ในตำบลสาโศกของเรานะครับ สวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นผักเศรษฐกิจนะฮะที่สร้างรายได้ นะให้กับพี่น้องนะครับ ชาวตำบลสางโศกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผักกำนะครับ เตรียมส่ง นะครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับยังต่างจังหวัดนะครับ มาหลากหลายพื้นที่นะฮะ อาจจะส่งไปที่ตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง หรือว่าภาคเหนือภาคอีสานนะครับ เรามี บริการนะฮะส่งหรือว่าพี่น้องมารับเองก็ได้ติดต่อมานะครับ ที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับใครอยากได้ยอดที่สวยแบบนี้ นะฮะที่เห็นไหมฮะ ครับอันนี้ก็ เป็นพันธุ์แท้ดั้งเดิมเลยนะเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นยอดที่ค่อนข้างจะดีที่สุดในประเทศไทยระดับต้นๆของประเทศด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ